ช็อกวงการ นิตยา สารคาม ท็อปไลน์เสียชีวิตแล้วด้วยโรคนี้ อีกหนึ่งนักร้องหมอลำชื่อดัง นิตยา สารคาม ท็อปไลน์ที่มีผลงานมากมาย และมีแฟนคลับจำนวนมาก ซึ่งล่าสุดมีข่าวเศร้าถึงการจากไปของเธอ เสียชีวิตแล้วในวันนี้วันที่ 25 เดือนกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช 66 เมื่อเวลา 09.16 นาที โดยทางด้าน Facebook ครูโลม บุรพา ฟ้าหงเหิน โพสต์แจ้งข่าวบอกว่า ไปเป็นนางฟ้าซ้อนลำอยู่สวงสวรรค์เบอร์นิตยา นิตยา สารคาม ท็อปไลน์เอ้ย ชีวิตโตสู้คักสู้แหนอสู้จนลมหายใจสุดท้ายเพื่อคนที่รักและครอบครัว นับถือหัวใจ มึงแหงยอมรับเอาภาระมาแบกคนเดียวจนตัวเองต้องลำบาก แต่ป่านั้นก็บอกอยากให้คนเห็นความอ่อนแอของเจ้าของ เหลือใจเด้ คิดฮอตเด้ ขอแจ้งข่าวถึงเพื่อนๆพี่น้องแฟนนกลับทุกท่าน นิตยาจากไปแล้วด้วยโรคปอดอักเสบ วันนี้เวลา 09:16 น.กำลังทำเรื่องนำร่างไปบำเพ็ญอยู่ไร่ทิพย์บุรพาภาษาอังกฤษภูเรือจังหวัดเลย คอยบอกอยากโพสต์เลยใจหายมากๆรักและอาลัย จากครูโลม บุรพา ท่ามกลางเพื่อนพี่น้องและแฟนคลับต่างแสดงความอาลัยจำนวนมาก ทางทีมงานทีนี้ .com ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวมา มอ ที่นี้ด้วยนะคะ